บทที่ 4920 ในเวลานี้เรือบรรทุกสินค้าที่มีน้ำหนักน้อยกว่า 10,000 ตันกำลังแล่นด้วยความเร็วเต็มที่ในทะเล เสียงคลื่นปะทะขึ้นลงของการแล่นของเรือทำให้พวกเขาไม่รู้เลยว่าทางด้านกาบซ้ายเรือเหนือทะเลในตอนนี้มีเงาสีดำพุ่งเข้ามาหาพวกเขาอย่างรวดเร็ว และเงาดำนี้คือเย่เฉิน เนื่องจากในขณะนี้ใต้ฝ่าเท้าของเขาสองฝ่าเท้าเหยียบบนอากาศเหมือนพื้นผิวที่มองไม่เห็นอยู่ห่างจากผิวน้ำประมาณ10 เซนติเมตรเสมอราวกับวิชาตัวเบายังไงยังงั้น ทุกครั้งที่เย่เฉินเหยียบจะมีคลื่นน้ำกระเซ็นอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเขา หากเป็นเวลากลางวันไม่เพียงแต่มันจะสะดุดตาเท่านั้น แต่เมื่อคนอื่นเห็นฉากนี้อาจจะต้องช็อกอ้าปากค้างจนขากรรไกรของพวกเขาหล่นลงมา อย่างไรก็ตามในเวลานี้บนพื้นผิวของทะเลเป็นสีดำสนิทและเขาสวมชุดสีดำทำให้เขาดูเหมือนภูตผีปีศาจแม้แต่ศัตรูที่มีจมูกไวก็ยังไม่ทันสังเกตเห็นสิ่งผิดปกตินี้แน่ เมื่อระยะห่างเข้ามาใกล้เรือยิ่งขึ้น เย่เฉินสามารถเห็นหน่วยเวรยาม2-3นายพร้อมกระสุนจริงยืนอยู่บนดาดฟ้าและรั้วราวเหล็กของเรือ เช่นเดียวกับเรือบรรทุกสินค้าส่วนใหญ่ แม้ว่าน้ำหนักบรรทุกของเรือบรรทุกสินค้าลำนี้จะรับน้ำหนักได้ไม่มาก แต่โครงสร้างของโกดังสินค้าก็ตั้งอยู่ที่ด้านหน้าและตรงกลางของเรือ และสะพานเชื่อมต่อทั้งหมดอยู่ที่ท้ายเรือ ตัวสะพานเป็นโครงสร้างส่วนบนของเรือบรรทุกสินค้า ซึ่งเชื่อมต่อไปยังจุดควบคุมเรือและพื้นที่ใช้สอยของลูกเรือทั้งหมดกระจุกตัวอยู่ที่นี่ ในเวลานี้มีหน่วยเวรยามรักษาการ6นายอยู่บนเรือ2คนอยู่ที่หัวเรือ2คนอยู่ที่ด้านข้างทั้งสองของเรือตรงกลาง และอีก2คนอยู่บนชานตรงลานด้านนอกของระดับสูงสุดของสะพานเชื่อมต่อ เนื่องจากไม่มีเรือลำอื่นที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าในน่านน้ำใกล้เคียง เวรยามเหล่านี้ค่อนข้างผ่อนคลาย แต่พวกเขาก็ยืนตามจุดตลอดและทั้งสองคนที่ท้ายเรือก็จับกลุ่มอัดบุหรี่ เมื่อเย่เฉินคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้จึงเลือกที่จะขึ้นเรือตรงจุดที่ท้ายเรือ แม้ว่าเวรยามส่วนใหญ่ของอีกฝ่ายจะกระจุกตัวอยู่ที่นี่ แต่สภาพแวดล้อมที่นี่ก็มีเสียงดังที่สุดเพราะเครื่องยนต์และใบพัดของเรือทั้งลำก็อยู่ที่ท้ายเรือเช่นกัน หากอีกฝ่ายมีปรมาจารย์วิถีบูเย่เฉินก็ไม่กลัวว่าคู่ต่อสู้จะสังเกตเห็น เวรยามรักษาการสองคนที่สูบบุหรี่อยู่ที่ท้ายเรือไม่ได้สังเกตว่าในเวลานี้มีเงาดำเข้าใกล้ตัวเรือใต้จมูกของพวกเขาแล้ว เย่เฉินกระโดดขึ้นจากทะเลและปีนขึ้นไปทางด้านกาบซ้ายของราวสะพานโดยตรง หลังจากที่เย่เฉินเพ่งจิตค้นหาการมีอยู่ของลมหายใจ เขาพบว่าบนเรือทั้ง4ชั้นทั้งหมดมีคนอยู่15คน นอกจากเวรยามรักษาการ2คนที่ชั้นหอคอยบนสุดแล้ว ยังมีอีก3คนในห้องควบคุมจาก10คนที่เหลือ8คนอยู่บนชั้น3และอีก2คนอยู่บนชั้น2นอกจากนี้ยังมีคนอีก4คนอยู่ในห้องเครื่องยนต์ใต้ราวสะพานข้ามโกดัง เย่เฉินคาดเดาว่าคน3คนในห้องควบคุมและ4คนในห้องเครื่องยนต์ควรมีหน้าที่รับผิดชอบในการบังคับเรือ กัปตันอาจเป็น1ใน3คนในห้องควบคุม แต่หัวหน้าผู้ควบคุมสูงสุดบนเรือลำนี้จะต้องไม่อยู่ที่นี่แน่ สำหรับผู้บัญชาการที่แท้จริงควรอยู่ใน10คนที่อยู่บนชั้น2และ3ดังนั้นเย่เฉินจึงรวบรวมพลังเรกิปราณทิพย์เพ่งไปที่ชั้น2และ3และทำการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งกับคนทั้ง10คนนี้ ไม่เป็นไรว่าพวกเขาจะทำอะไรอยู่ เย่เฉินพบทันทีว่าคน8คนบนชั้น2กระจายอยู่ในห้องเล็กๆ4ห้องงั้นแสดงว่าห้องหนึ่งสำหรับที่พัก2คนเพราะความรู้สึกราวกับว่าเหมือนเป็นหอพักลูกเรือ แต่ทว่าห้องที่คนอีก2พักอยู่บนชั้น3นั้นใหญ่กว่ามากและพื้นที่ห้อง1ห้องเท่ากับ3ห้องลูกเรือด้วยซ้ำ ในขณะนี้สิ่งที่เย่เฉินไม่คาดคิดก็คือคนสองคนบนชั้น3นั้นกำลังเกาะติดกันกลมและทำการเคลื่อนไหวที่รุนแรงราวกับกิจกรรมเข้าจังหวะยังไงอย่างนั้นและดูเหมือนว่าทั้งคู่จะมีเหงื่อออกมากเนื่องจากพลังงานความร้อนแผ่กระจายออกมา เย่เฉินคิดกับตัวเองว่าการเดินทางในภารกิจทางเรือเช่นนี้และทั้งสองยังมีอารมณ์ทำอะไรมั่วซั่วบนเรือเขาจึงคิดว่าคนที่เล่นพิเรนและจันไรเช่นนี้หนึ่งในนั้นจะต้องเป็นผู้บัญชาการสูงสุดของเรือลำนี้อย่างแน่นอน ดังนั้นเขาจึงกระโดดขึ้นราวบันไดปีนขึ้นไปบนชั้น3โดยตรงและค่อยๆแอบเข้าไปในพื้นที่พักผ่อน พื้นที่บริเวณชั้น3นั้นกว้างใหญ่มากนอกจากห้องขนาดใหญ่ที่คนสองคนกำลังสนุกสนานกันอยู่แล้วก็บนพื้นที่ขนาดใหญ่นี้ยังมีห้องมีตติ้งเล็กๆห้องทานอาหารรวมไปถึงมีห้องน้ำอีกด้วย บทที่ 4921 ในขณะนี้เย่เฉินข้ามห้องว่าง 2-3 ห้องเหล่านี้ไปแล้วและเมื่อเขามาถึงประตูห้องด้านในสุดคนสองคนที่อยู่ข้างในเพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจกิจกรรมเข้าจังหวะ ในเวลานี้เย่เฉินได้ยินเสียงการสวมใส่เสื้อผ้าที่อยู่ภายในจากนั้นเขาก็ได้ยินชายคนหนึ่งหัวเราะเบาๆและพูดว่ารอผมแป๊บขอผมไปตรวจความเรียบร้อยที่ห้องควบคุมก่อน อีกคนไม่พูดแต่ได้ยินเสียงจูบอย่างรุนแรงของคนทั้งสองแล้วก็มีเสียงฝีเท้าเดินเข้ามาใกล้ประตูขึ้นเรื่อยๆเย่เฉินถือดาบเจาะวิญญาณไว้ในฝ่ามือขวาและรออีกฝ่ายในขณะที่อีกฝ่ายเปิดประตูเข้าไปด้านในเขาก็เห็นชายวัยกลางคนกำลังจะก้าวออกมาจากประตูก่อนที่อีกฝ่ายจะทันได้ตอบสนองเย่เฉินก็แวบพุ่งเข้าไปด้วยความเร็วที่เร็วมากบีบคออีกฝ่ายด้วยมือซ้ายแล้วใช้ส้นเท้าปิดประตูทันที ทว่าความแข็งแกร่งของอีกฝ่ายก็ไม่ธรรมดาน่าจะอยู่แดนสูงสุดของวิถีบู๊8ดาวแล้วและเมื่อเห็นเย่เฉินสามารถล็อกตัวเขาได้ในทันทีเขาก็อยากจะโจมตีด้วยมือทั้งสองข้างโดยไม่รู้ตัว อย่างไรก็ตามก่อนที่เขาจะทันได้ตอบสนองเย่เฉินได้สะกดจิตชายตรงหน้าผู้นี้ได้โดยตรงแล้วทำให้อีกฝ่ายไม่สามารถควบคุมร่างกายของเขาได้เลยเช่นเดียวกับเฉินจงเล่ราชานักรบแห่งทหารวังมังกรในตอนนั้น และก่อนที่ชายคนนั้นจะรู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้นสติของเขาก็ถูกกักขังไว้อย่างสมบูรณ์ร่างกายของเขาหยุดนิ่งและเขาไม่สามารถแม้แต่จะขยับเปลือกตาได้ด้วยซ้ำ หลังจากที่บุคคลนี้ได้รับการควบคุมแล้วเย่เฉินตั้งใจที่จะทำเช่นเดียวกันกับผู้หญิงคนนั้นที่อยู่ข้างในจากนั้นจึงจะมาสอบปากคำคนทั้งคู่ เนื่องจากมีทางเดินยาวเกือบ2 เมตรก่อนถึงประตูห้องภายในผู้หญิงในห้องจึงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทว่าทันทีที่เย่เฉินก้าวเข้าไปในห้องเขาก็พบว่าคนที่นั่งข้างเตียงและจัดเสื้อผ้าอยู่นั้นแทนที่จะเป็นหญิงสาวสวยนวลละออ ในเวลานี้ดันกลับกลายเป็นชายสูงวัยคนหนึ่งในวัยราวๆ50หรือ60ปีเชี่ยเอาแล้วไงบัดสีบัดเถลิงชัดๆเมื่อเห็นชายในชุดดำบุกเข้ามาในห้องชายชราก็ตกใจทันใดและทันใดนั้นเขาก็เอื้อมมือไปคว้าปืนพกข้างเตียงอย่างรวดเร็ว สิ่งที่เย่เฉินไม่คาดคิดก็คือการเคลื่อนไหวของชายชรานั้นเร็วมากๆและเขาก็ถือปืนพกไว้ในมือขวาในชั่วพริบตา อย่างไรก็ตามแม้ว่าความเร็วของเขาจะเร็วมากแค่ไหนแต่ก็ยังห่างไกลจากความเร็วของเย่เฉินอยู่ดี เย่เฉินเห็นว่าเขาถือปืนในมือพร้อมเหนี่ยวไกมือขวาของเย่เฉินก็สั่นอย่างกระทันหันและสะบัดดาบเจาะวิญญาณพุ่งออกไปในฉับพลัน ฟิว ปืนพกของชายสูงวัยถูกตัดขาดจากด้านข้างในทันที ชายชราตกใจกับปืนพกที่ถูกตัดออกและรูม่านตาของเขาก็หดเล็กลงอย่างกระทันหันเขากำลังจะหันมาโจมตีเย่เฉินโดยตรงแต่เขานึกไม่ถึงว่าเย่เฉินจะพลันปรากฏตัวต่อหน้าเขาอย่างกระทันหันราวสายฟ้าและคว้าคอของเขาโดยตรง ชายชราไม่ได้เป็นลูกพลับนิ่มๆที่จะให้เย่เฉินกินง่ายๆได้เช่นกันเขาพลิกจับข้อมือเย่เฉินอย่างรุนแรงด้วยมือทั้งสองข้างและพยายามอย่างเต็มที่ที่จะต่อต้านอย่างสิ้นหวัง ทว่าเย่เฉินไม่ได้ซ่อนความแข็งแกร่งของตัวเองแต่รวบรวมพลังงานของเขาไว้ที่ข้อมือและบีบคอของอีกฝ่ายแน่นและพูดด้วยความเย้ยหยันว่าฉันคิดว่ายอดฝีมือมีเพียงผู้ชายคนเมื่อกี้เท่านั้นที่แข็งแกร่งที่สุดที่นี่แต่นึกไม่ถึงว่าแกก็เป็นถึงยอดฝีมือแดนเทพชั้น3มาให้ฉันดูสิว่าแกจะมีความสามารถแค่ไหนเชียว ในบรรดาผู้ฝึกฝนวิถีบู๊นอกเหนือจากยอดฝีมือที่สามารถเปิดเส้นลมปราณได้8เส้นแล้วสูงกว่านั้นก็จะเป็นยอดฝีมือที่เข้าสู่แดนเทพที่ถูกแบ่งออกเป็นอีก9ระดับและผู้ชายคนนี้อยู่ระดับที่3ว่านโพจุนที่เพิ่งก้าวเข้าสู่แดนเทพยังคงอยู่ในระดับพื้นฐานที่สุดคือแดนเทพชั้น1เท่านั้น อย่างไรก็ตามคิดไม่ถึงว่าชายชราคนนี้ได้มาถึงระดับ3แล้ว ด้วยความแข็งแกร่งของบุคคลนี้ในเวลานี้หากเป็นว่านโพจุนอยู่ต่อหน้าชายคนนี้แล้วล่ะก็เขาคงไม่สามารถอยู่รอดได้ถึง3กระบวนท่าอย่างแน่นอน และชายชรานึกไม่ถึงว่าความแข็งแกร่งของเย่เฉินจะแข็งแกร่งขนาดนี้เขาไม่มีแม้ความสามารถที่จะต้านทานได้เลยดังนั้นเขาจึงดิ้นรนและถามว่าแก เป็นใครกันแน่ เย่เฉินไม่ตอบคำถามของเขาแต่เพียงเยาะเย้ยและพูดประชดประชันแกไม่ต้องมาสนใจหรอกว่าฉันจะเป็นใครแต่ฉันนี่แม่งไม่อยากจะเชื่อเลยว่าอายุปูนนี้แล้วแกก็ยังมีรสนิยมพิเศษชอบเดินเส้นทางวีรบุรุษสายเหลืองซะงั้น ดังคำกล่าวที่ว่าชายได้ชายคือยอดชาย ฮ่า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  จู่ๆสีหน้าของชายชราก็ตกตะลึง เขาถามอย่างประหม่าแก ยังเด็กนักแกรู้ได้ยังไงว่าฉันคือยอดฝีมือแดนเทพขั้น3แกก็เป็นยอดฝีมือแดนเทพเช่นกันหรือ บทที่ 4922 เย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้มในสายตาของผมแค่แดนเทพไม่ได้สูงส่งอะไร ขณะที่เขาพูดเย่เฉินเพ่งจิตค้นหาตันเถียนขมวดคิ้วและพูดว่าคุณได้เข้าสู่แดนเทพแล้วและมีพิษอยู่ในร่างกายของคุณอีก ชายชราถามเขาอย่างตกตะลึงคุณเห็นมันได้อย่างไร เย่เฉินขมวดคิ้วแน่นยิ่งขึ้นและพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาไม่เพียงแต่ผมเห็นว่ามีพิษอยู่ในร่างกายของคุณเท่านั้นแต่ผมยังสามารถบอกได้ว่าพิษในร่างกายของคุณนั้นแตกต่างจากทหารอาชาและมือสังหารเหล่านั้นดูเหมือนว่าพิษในร่างกายคุณเป็นพิษที่มีความรุนแรงกว่า ท้ายที่สุดเย่เฉินจ้องไปที่เขาและพูดอย่างเฉียบขาดผมจะให้โอกาสคุณพูดความจริงหากพูดดีๆแล้วคุณไม่สามารถเข้าใจได้ผมจะใช้วิธีการของตัวเอง ชายชราสงบลงเล็กน้อยมองไปที่เย่เฉินและถามว่าถ้าฉันเดาไม่ผิดนะคุณน่าจะเป็นคนที่ฆ่าทหารอาชาเสี่ยวฉีของเราทั้งหมดในเมืองแบเกนยุโรปเหนือใช่ไหม เย่เฉินถามด้วยความสนใจทำไมคุณถึงเดาเช่นนั้นล่ะ ชายชราส่ายหัวและพูดว่าพวกผู้นำระดับสูงคิดว่าฝ่ายนอร์ดิกได้วางแผนโดยวางกับดักไว้ล่วงหน้าแล้วแต่เมื่อเห็นความแข็งแกร่งของคุณและได้ยินคุณพูดถึงพวกมือสังหารและทหารอาชาฉันจึงเดาว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับคุณ ขณะที่เขาพูดชายชราก็พูดอีกครั้งเมื่อก่อนหน้านี้ในนิวยอร์กมีมือสังหารหลายสิบคนหายตัวไปสันนิษฐานว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับคุณด้วยใช่ไหม เย่เฉินมองไปที่ชายชราเลิกคิ้วและพูดว่าดูเหมือนว่าคุณจะฉลาดมากจริงๆ ชายชราเย้ยหยันฉันไม่ได้ฉลาดเลยแค่ฉันสงสัยในสองสิ่งนี้มาตลอดเมื่อฉันเห็นคุณในวันนี้ฉันก็เพิ่งจะรู้แจ้งเห็นจริงในทันทีพลังของคุณนั้นคาดเดาไม่ได้ซึ่งสอดคล้องกับสองสิ่งนี้ทุกประการ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ชายชราถามเย่เฉินจู่ๆทำไมคุณถึงปรากฏตัวที่นี่เป้าหมายไม่ควรเป็นตาแก่อย่างฉันหรอกนะแต่เป็นสถานที่ที่ฉันจะไปใช่ไหม เย่เฉินพยักหน้าอย่างใจเย็นและพูดว่าใช่เลยเนื่องจากคุณเป็นคนฉลาดงั้นมานั่งจับเข่าคุยกันดีๆและพูดกันตรงๆดีกว่าไม่ว่าผมจะถามอะไรคุณก็ตอบตามนั้นอย่าปิดบังอะไรเลยนะมิฉะนั้นผมมีวิธีเป็นหมื่นวิธีที่จะทำให้ชีวิตของคุณเลวร้ายยิ่งกว่าความตาย ชายชราขยับฟันปลอมของเขาพลางพูดด้วยดวงตาที่แน่วแน่ฉันรู้ว่าความแข็งแกร่งของคุณเหนือกว่าฉันมากและมันง่ายที่จะฆ่าฉันแต่ถ้าคุณต้องการให้ฉันพูดความจริงคุณต้องสัญญาว่าคุณจะไว้ชีวิตฉันมิฉะนั้นฉันจะบดเคี้ยวและฆ่าตัวตายเดี๋ยวนี้ เย่เฉินยิ้มและพูดอย่างสนุกสนานว่าบดเคี้ยวของคุณเหรอมือสังหารในนิวยอร์กบางคนเคยทำแบบนี้มาก่อนแล้วแต่แม้ว่าเขาจะบดเคี้ยวของเขาแล้วก็ตามผมก็ยังสามารถรักษาเขาไว้ได้ ชายชราหัวเราะและพูดว่าท่านผู้สูงส่งยังพูดเองด้วยไม่ใช่เหรอว่าพิษในร่างกายของฉันนั้นแตกต่างจากคนพวกนั้นคุณพูดถูกมันแตกต่างกันมากจริงๆไม่ใช่แค่พิษในร่างกายของฉันเท่านั้นที่แตกต่างกันแต่พิษยังรุนแรงมากด้วยเมื่อพิษในปากของฉันถูกบดขยี้เมื่อไหร่แม้แต่ต้าหลัวชิงเทียนก็ไม่สามารถช่วยชีวิตฉันได้ เย่เฉินถามเขาด้วยรอยยิ้มไอ้หยามันทรงพลังขนาดนั้นเลยเหรอ ชายชราพูดด้วยสายตาเฉียบคมถ้าคุณไม่เชื่อฉันคุณสามารถลองดูได้แต่ถ้าฉันตายคุณจะไม่ได้ข้อมูลใดๆเลยขอบอก เย่เฉินถอนหายใจส่ายหัวและพูดว่าหยุดขี้โม้ได้แล้วไอ้แก่ไม่เพียงแต่จิตวิปริตเท่านั้นแต่ยังมั่นใจตัวเองเกินไปอีกด้วยคุณคิดว่าผมไม่มีวิธีอื่นที่จะทำให้คุณพูดได้หรือไง ชายชราคิดว่าตัวเองพูดข่มเย่เฉินได้แล้ว ดังนั้นเขาจึงพูดด้วยท่าทีหน้าตาเฉย ก่อนที่คุณจะทำอะไรฉันอยากจะเตือนคุณว่าฉันเป็นคนส่งสารเป็นบุคคลพิเศษเพียงคนเดียวบนเรือลำนี้ หากคุณต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมที่ลึกซึ้งมีเพียงฉันคนเดียวที่สามารถตอบได้ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับสถานการณ์ในทะเลหรือในตุรกี เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เขาตะคอกและพูดอย่างเย่อหยิ่ง ถ้าฉันตายสาขาขององค์กรในตุรกีจะตัดความสัมพันธ์ทั้งหมดกับเหมืองทองแดงไซปรัสทันที และเริ่มทำลายเหมืองทองแดงด้วยตนเอง มิฉะนั้นทุกคนทั้งหมดในเหมืองทองแดงไซปรัสจะตายโดยไม่มีที่ฝัง ถึงเวลานั้นเบาะแสที่คุณพยายามอย่างหนักในการแกะรอยจะถูกทำลายโดยสิ้นเชิง เย่เฉินเลิกคิ้วขึ้นพลางพูดด้วยรอยยิ้ม คุณนี่แม่งช่างแสดงกล้ามตูดได้ดีจริงๆเลยนะ ชายชราเย้ยหยันและพูดว่าทุกสิ่งที่ฉันพูดเป็นความจริง ถ้าคุณไม่เชื่อฉันก็ลองฆ่าฉันดูสิ เอาละเอาละลองดูก็ได้ หลังจากที่เย่เฉินพูดจบเขาก็เย้ยหยันและพลังงานบางอย่างจู่ๆก็ไหลเข้าไปในสมองของชายชราผ่านมือของเขาทันที จากนั้นเขาก็พูดด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบมาก จากนี้ไปภารกิจของคุณคือปกป้องฉันและทำตามภารกิจเดิมโดยไม่ต้องถามอะไรเข้าใจไหม สีหน้าของชายชราชะงักไปครู่หนึ่งและดวงตาของเขาก็ว่างเปล่าเล็กน้อย แต่น้ำเสียงของเขากลับหนักแน่นมาก เขามองไปที่เย่เฉินและพูดเน้นทีละคำ เข้าใจแล้วครับ